ในวาระครบรอบหนึ่งปีเหตุการณ์รัสเซียยูเครนนะคะทางด้านของ ยู เอ็น ค่ะเมื่อคืนนี้ก็มีการประชุมใหญ่นะคะแล้วก็มีการออกเสียงกันด้วยนะคะก็มติท่วมท้นทีเดียวละค่ะที่ต้องการจะให้รัสเซียถอยนะคะก็มีแค่บางประเทศเท่านั้นเองค่ะที่ไม่เห็นด้วยทางด้านของจีนก็งดออกเสียงนะคะแต่ดูเหมือนว่าเสียงท่วมท้นเหล่านี้นะคะก็คงจะไม่ได้นำพาสิ่งใดต่อรัสเซียนะคะรัสเซียเองก็คงที่จะเดินหน้าต่อไปตามวัตถุประสงค์เป้าประสงค์ที่ตั้งเอาไว้ตั้งแต่แรกนะคะและที่สำคัญค่ะเหตุการณ์โลกในครั้งนี้นะคะไม่ได้เป็นของรัสเซียกับตะวันตกเท่านั้นค่ะแต่ยังเหมารวมไปถึงโลกทั้งใบนะคะที่จะต้องมีการจัดระเบียบโลกใหม่มีการเขย่าขั้วอำนาจกันใหม่อีกด้วยล่ะค่ะเพราะฉะนั้นนะคะถ้ามองดูแล้วเนี่ยรัสเซียเองก็คงจะยังคงเดินหน้าต่อไปนะคะจนกว่าจะมีการจัดระเบียบโลกใหม่ที่เข้าที่เข้าทางมากกว่าที่เป็นอยู่ในเวลานี้ล่ะค่ะเช้าวันนี้สื่อต่างประเทศนะคะทางทางด้านของตะวันตก อาร์ ที แล้วก็กบธรรมของจีนนะคะก็รายงานค่ะว่าหนึ่งร้อยสี่สิบเอ็ด เสียงนะคะใน ยู เอ็น ค่ะก็มีการโหวตกันนะคะที่จะต้องการให้รัสเซียถอยค่ะแล้วก็มีเจ็ดประเทศนะคะมีเจ็ดประเทศนะคะที่ไม่เห็นด้วยค่ะแล้วก็มีการงดออกเสียงด้วยนะคะประเทศหลักๆนั่นก็คือจีนค่ะจีนเองนะคะก็ยังมีการเสนอการกดปุ่มหยุดเหตุการณ์สิบสองข้อด้วยกันนะคะเพื่อที่จะยุติเหตุการณ์ต่างๆทางด้านการทหารทางหน้างานในเวลานี้แล้วก็ให้หันมาเจรจาสันติภาพเท่านั้นค่ะจีนเองก็ออกข้อเสนอมาสิบสองข้อในเช้าวันนี้นะคะถึงแม้ว่าทางด้านของตะวันตกเองนะคะมองว่าจีนไม่ต้องการให้เหตุการณ์ครั้งนี้ยุติลงนะคะเพราะว่าจีนเองก็จะมีผลประโยชน์นะคะแต่จีนเองก็บอกว่าจีนสามารถเติบโตได้ด้วยตัวเองโดยที่ไม่จำเป็นต้องพึ่งพาเหตุการณ์ใดๆนะคะจีนเองก็ยังติการเยือนเคียฟของไบเดนด้วยนะคะซึ่งจะทำให้การเจรจาสันติภาพเนี่ยถอยห่างออกไปค่ะไบเดนเองก็จำเป็นที่จะต้องเยือนเคียฟนะคะเพราะว่าแรงหนุนของของเพื่อนๆเนี่ยแหละค่ะแผ่วลงนะคะไบเดนเองก็จำเป็นที่จะต้องไปเยือนด้วยตัวเองละค่ะจีนก็เน้นนะคะว่าเจรจาสันติภาพเท่านั้นค่ะในเมื่อจีนเองมีการเน้นย้ำถึงเจรจาสันติภาพและเช้านี้ก็มีการออกข้อเสนอมาสิบสองข้อนะคะก็เป็นเครื่องพิสูจน์แล้วนะคะว่าการที่สหรัฐนะคะทั้งนาโต้แล้วก็รัฐมนตรีต่างประเทศของสหรัฐเนี่ยกังวลว่าจีนเนี่ยจะส่งเครื่องไม้เครื่องมือไปช่วยรัสเซียนะคะประเด็นนี้ก็คงปัดตกไปได้แล้วล่ะค่ะรัสเซียเองนะคะก็ถูกตะวันตกเล่นไม่ซื่อค่ะตั้งแต่ข้อตกลงมินส์นะคะรัสเซียเองก็ต้องการที่จะได้แผ่นดินคืนนะคะรวมไปถึง ทั่วโลกก็จำเป็นจะต้องมีการจัดระเบียบโลกใหม่ด้วยละค่ะ ไม่ว่าจะเป็นจีนนะคะ อินเดีย อาหรับ แล้วก็แอฟริกาเป็นต้นค่ะถึงแม้ว่านักวิเคราะห์มองนะคะว่าสหรัฐต้องการให้เหตุการณ์ลากยาวออกไปเพื่อทำให้รัสเซียอ่อนแอลง แล้วก็แยกทางกับยุโรปนะคะ แล้วก็ต้องการให้จีนกับยุโรปแยกทางกันด้วยล่ะค่ะ แต่ในขณะเดียวกันนะคะ ก็ดูเหมือนว่าเป็นบูมเมอแรงตามที่ปูตินบอกล่ะค่ะ สหรัฐกับยุโรปนะคะ เป็นฝ่ายที่อ่อนแรงลงซะเองค่ะ ไม่ว่าจะเป็นดอลลาร์เศรษฐกิจ แล้วก็ฐานเสียงของไบเดนรวมทั้งพลังงานในประเทศด้วยนะคะ ขณะที่รัสเซียค่ะ ก็กำลังกอบโกยรายได้จากพลังงานนะคะแล้วก็ยังมีโอกาสใหม่ๆในตลาดเอเชียของพลังงานทั้งจีนแล้วก็อินเดียเข้ามาแทนที่ตลาดยุโรปด้วยล่ะค่ะ ล่าสุดปูตินถึงแม้ว่าจะมีการฉีกสัญญานะคะ ก็อาจจะต้องมีการเขียนขึ้นมาใหม่ให้ดีกว่าเดิมละค่ะ หรือเพื่อเป็นการให้ได้เปรียบนะคะ ในการเจรจาต่อรองในช่วงฤดูใบไม้ผลิที่กำลังจะมาถึงนี้ก็เป็นได้ค่ะปูตินเองก็ได้พูดคุยกับหวังอี้นะคะ ว่าทั้งสองหน้าที่จะบรรลุหลักชัยครั้งใหม่นะคะ ในการที่จะทำให้โลกมีความน่าอยู่มากยิ่งขึ้น ในการจัดระเบียบโลกใหม่ เป็นโลกที่ยั่งยืนอย่างแท้จริงล่ะค่ะ